ฟลอยเป็นกองกลางจากดอร์ทมุนด์ มาดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ Gas Man of the Match โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเปิด การ์ดนะครับ การ์ดนักฟุตบอลเป็น Real Card นะครับ เป็น การ์ด Match Attax ของ Topps Bundesliga นะครับ อ่า นี่เป็น การ์ด Match Attax นะครับ เป็นของ Topps Bundesliga ซีซั่น สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในซองหนึ่งก็จะมีอยู่ ห้า ใบนะครับ มี Bundesliga แล้วก็ Bundesliga สอง นะครับ อ่า โอเค เรามาดูกันเลยว่า ข้างในซองจะเป็น แบบไหนนะครับ อ่า นี่นะครับ Match Attax Bundesliga โอเค เรามาลุ้นกันนะครับ ดูจากข้างล่างนะครับ อ่า อันนี้เป็นข้างบน ต้องฝั่งนี้ อ่า เป็นกองหน้าของ ฮันโนเวอร์ อ่า เป็นกองหน้าของฮันโนเวอร์นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จักนะ โอเคครับ คนต่อไปเป็น อ่า มิดฟิลด์ มิดฟิลด์ของโคโลน อืม โอเคครับ ใบต่อไปเป็น อ่า กองหลังของชาลเก้นะครับ กองหลังของชาลเก้ อ่า นี่โอซานคาบักนะครับ อ่า ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่ทีมลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอซานคาบัก อ่า เรามาดูใบต่อไป เป็น อ่า อีกฝั่งนะครับ โอเค เป็นกองหลังของเลเวอร์คูเซ่น เป็น อ่า โจนาธานทานะครับ อ่า โจนาธานทากองหลังของ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ อ่า ใบต่อไปเป็นใบสุดท้ายจะเป็นใบฟลอยแล้วนะครับ หนึ่งแพ็คจะมีอยู่ อ่า อย่างต่ำหนึ่งใบฟลอยนะครับ อ่า ใบฟลอยของเราอยู่ใบสุดท้าย อันนี้เป็นข้างบนนะครับ ฝั่งหนึ่ง เราจะได้ใคร เป็นกองหน้านะครับ กองหน้าของ ฮันโนเวอร์ เป็น คามาริกนะครับ โอ้ย เป็นคามาริก star player นะครับ star player นี่นะครับ การ์ดฟอยล์ อ่า ก็จะ มีเบาๆนิดนึง นี่เป็นข้างหลังการ์ดนะครับ Bundesliga Match Attax ของ Topps นะครับ แล้วก็มีตาสโมสรฮอฟเฟนไฮม์ มีชื่อสโมสรบอกนะครับ แล้วก็มีตำแหน่ง นี่เป็นคามาริก Star Player นะครับ โอเคครับ ใบแรก ใบฟอยล์ใบแรกของเรา มาดูแพ็คต่อไปกันเลยครับครับ เหมือนเดิมเป็น Match Attax Bundesliga อ่า นักเตะฮัมบุก เป็นมิดฟิลด์ อ่า เป็นมิดฟิลด์ของฮัมบุกนะครับ มาดูใบต่อไป เราจะได้ใคร โอเค ตรงนี้ goalkeeper ของแวนเดอร์เบรเมนนะครับ เป็น อ่า พาวเลนกานะครับ ประตูของแวนเดอร์เบรเมนนะครับ พาวเลนกา โอเค ใบต่อไปครับ ใบต่อไปเป็นกองหน้าของฮอฟเฟนไฮม์ คนเดิมหรือเปล่า จะเป็นคามาริก เป็น คนนี้ไม่รู้จักนะครับ อ่านว่าโรเบิร์ต สกอปเหรอครับ อันนี้ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ มาดูใบต่อไปกันเลยครับ เป็นกองหลังของ ไรซิก กองหลังของไรซิกเป็น เบนจามิน อ่านไม่ออกคนนี้ใครอะครับ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เป็นกองหลังของไรซิกนะครับ อ่า ใบต่อไปเป็นการ์ดฟอยล์แล้วนะครับ เป็นการ์ดฟอยล์ จะเป็นใคร เป็นกองหลังของ แฟรงก์เฟิร์ต เป็นการ์ด Man of the Match ด้วยครับ อืม คนนี้ผมก็ไม่รู้จักนะ โอเคครับ เป็นกองหลังจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เป็นการ์ด Man of the Match ซึ่งต่างจากอันนี้นะครับ ใบนี้จะเป็น Star Player ส่วนอันนี้จะเป็น Man of the Match นะครับ เป็น Star Player โอเคครับ โอเค เรามาเปิดแพ็คต่อไปกันเลยครับ อ่า แพ็คต่อไปของเรา เหมือนเดิมครับ บุนเดสลีกา อ่า อันนี้ฝั่งหัว โอเค เป็น กองหน้า จากสโมสรอะไรนะครับ อืม โอเค เป็นสโมสรดาร์มสตัดนะครับ เป็นกองหน้าจากสโมสรดาร์มสตัด จากบุนเดสลีกาสองนะครับ โอเค เรามาดูใบต่อไปกันเลยครับ ใบต่อไปเป็น เป็นกองหลังครับ จากทีมอาร์เมเนียบีเรเฟล อืม โอเคครับ ไม่รู้จักเหมือนเดิม ทีมจากบุนเดสลีกานะครับ โอเค เรามาดูใบต่อไปครับ ใบต่อไปเป็นกองหลัง จากทีมอะไรเป็นอัลฟบวกหรือเปล่าครับ กองหลังจากอัลฟบวกนะครับ โอเค ไปต่อไปครับ อ่า สีเหลืองเหมือนจะเป็นดอร์ทมุนด์นะครับ เป็น กองกลางจากดอร์ทมุนด์ ดูกันนะว่าจะเป็นใคร เป็นอ๋อ อเล็กวิเซล โอเคครับ เป็นอเล็กวิเซล กองกลางจากโบรุสเซียมิเชนดอร์ทมุนด์นะครับ เรามาดูการ์ดฟลอย การ์ดฟลอยเราเห็นมันเป็นทีมจากบุนเดสลีกา มาดูว่าเป็นตำแหน่งกองหน้าของโวล์ฟบวก กองหน้าโวล์ฟบวกเป็น วูสเกต ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ เป็น เวสต์ฮูดหรือเปล่าครับ เวสต์ฮูดหรือเปล่า เป็น อ่า star player นะครับ star player กองหน้าจากโวล์ฟบวกนะครับ โอเค นี่ด้านหลังการ์ดนะครับ เหมือนกัน โอเค แต่ข้างหน้าจะเป็นการ์ดฟลอยนะครับ โอเคครับ มาดูแพ็คต่อไปครับ โอเค แพ็คต่อไปของเรานะครับ จะเป็นใคร อ่า อันนี้ด้านหน้า เป็นมิดฟิลด์ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ อืม คนนี้เหมือนจะ เคยรู้จัก อืม ก็ไม่รู้จักอยู่ดีอ้อ โอเคครับ มาดูใบต่อไป อ่า เป็นการ์ดฟอยล์ การ์ดฟอยล์จากดอร์ทมุนด์นะครับ กองหน้าจากดอร์ทมุนด์เอาไว้ก่อน ตัวหลังก่อนครับ เป็น เดนิเอล กินเช็ค เดนิเอล กินเช็คนะครับ กองหน้าจากโวล์ฟบวก โอเค นี่เป็นกองหน้าจาก ยูนิโอนเบอร์ลิน อ่า ต่อไปเป็น มิดฟิลด์ จากทีมอะไรครับ บุนเดสลีกาสอง โอเค ดูใบต่อไปกันเลยครับ เป็นกองกลางอีกแล้วครับ จากเลเวอร์คูเซ่น ตัวเดิมนะครับ เป็นตัวซ้ำ อ่า เรามาดูใบฟลอยของเราเลยดีกว่า เป็นกองกลางจากดอร์ทมุนด์นะครับ ใบฟลอยเป็นกองกลางจากดอร์ทมุนด์ มาดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ Gasman of the Match เป็นโทแกนอาซานะครับ เป็น น้องชายของเอเดนอาซา สวยงามครับ การ์ดฟลอย บรูซิมิชันดอร์ทมุนด์ Gasman of the Match นะครับ โอเค เรามาดูซอง สุดท้ายของวันนี้ของเรากันครับ โอเคครับ เรามาดูใบแรกเลย อ่า เป็นด้านหัว เรามาดูจากข้างล่าง กรัดบัก มิดฟิลด์จากกรัดบักนะครับ เป็น อืม ไม่รู้จักเหมือนเดิม <laughs> เป็นกองกลางจากกรัดบักนะครับ โอเค ใบต่อไปครับ อ่า สลับฝั่งอีกแล้ว ใบต่อไปเป็นกองหลังจากอาร์เมเนียบีเลเฟล โอเคครับ เป็นกองหลังจากอาร์เมเนียบีเลเฟลนะครับ อ่า ใบต่อไปเลยครับ ใบต่อไป อ่า ฝั่งนี้ เป็น กองหลัง อ๋อ ทีมไม่รู้จักนะครับ น่าจะเป็นบุนเดสลีกาสอง อืม เป็นกองหลังนะครับ โอเค มาดูใบฟลอยของเราเลย อ่า นี่ แพ็คนี้มีใบฟลอยสองใบนะครับ มาดูใบแรก ใบแรกเป็น อ่า เป็นการ์ดสโมสรนะครับ อาร์ บี Leipzig อ่า เป็น อาร์ บี Leipzig เป็นการ์ดสโมสรนะครับ อ่า สวยงาม นี่ก็เป็นทีมจาก อ่า Bundesliga สอง นะครับ นี่ นี่เป็นการ์ดฟอยล์ของ อาร์ บี Leipzig นะครับ มี Topps แล้วก็มีตรา Bundesliga ชื่อสโมสรนะครับ ก็โลโก้อยู่ตรงกลาง อ่า มาดูใบสุดท้ายใบฟลอยล์ของเรา เป็นกองกลางจากสตุตการ์ด Gasman of the Match ด้วย โอเค คาสโตร โอเคครับ เป็น Gasman of the Match มิดฟิลด์จาก สตุตการ์ดนะครับ โอเคครับ อ่า เรามาสรุปกันว่าเราได้อะไรไปบ้าง โอเคครับ สำหรับ ห้า แพ็ค อ่า Match Attax Bundesliga ของเรานะครับ การ์ดฟอยล์ของเรา จะเป็นกองหน้าจาก โบฟบวก อ่า Star Player ครับ มี Gasman of the Match เป็นกองหลังของ อ่า แฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็มีเป็นกองหน้าจาก ฮอฟเฟนไฮม์ เป็นคามาริกนะครับ แล้วก็เป็นนี่เลย อ่า ดีที่สุดของเราวันนี้ อาซา Man of the Match เป็นจากดอร์ทมุนด์นะครับ น้องชายเอเดนอาซา โอเค การ์ดสวยมากครับ โอเคครับ แล้วก็ใบสุดท้ายของเราเป็นกองกลางจาก อ่า สตุตการ์ดนะครับ นี่ โอเคครับ สำหรับ อ่า วันนี้ แล้วก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตามใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ